สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอ้ำจะมาแชร์วิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet นะคะ ซึ่งใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีก็ได้เงินมา สองร้อย บาทนะคะวันหนึ่งเรามี
วัน
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าใช้ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้กี่บาทก็ลองคำนวณกันดูนะคะงานที่ทำ
และ
สามสิบ นาทีได้มา สองร้อย นะคะ เป็นงานที่ถูกกฎหมายไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ อันนี้เป็นยอดที่อ้ำเคยถอนมานะคะ ถอนถี่มาก อ้ำมีเวลาว่างเท่าไหร่อ้ำก็มาทำนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะถอนสดๆให้ทุกคนได้ดูด้วยว่ามันเงินเข้าจริงไหมอ่ะเดี๋ยวจะมาถอนเงินสดๆให้ดูเลยนะคะอ้ำกดถอน สองร้อย บาทนะคะ กดใส่เบอร์แล้วก็ยืนยันนะคะ จากนั้นก็จะรอแป๊บหนึ่งนะคะ เงินจะเข้า แต่เดี๋ยวอ้ำจะพาทุกคนมาดูประวัติการถอนก่อนนะคะ นี่มันก็จะมียอดที่อ้ำเคยถอนไปแล้วกับยอดที่เพิ่งถอนไปเมื่อสักครู่นี้มันก็ขึ้นว่ากำลังตรวจสอบค่ะ รอไม่นานนะคะ เงินก็เข้าพอดีนะคะ ทุกคนนี่ทุกคนสังเกตเวลาตอนถอนกับตอนเงินเข้าค่ะ และเดี๋ยวอ้ำจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากดูแอปนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อไปดูพร้อมๆกันค่ะ หลังจากโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะคะ ซึ่งอ้ำก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการสมัครนะคะวิธีการสมัครมันก็สามารถสมัครได้ผ่าน
และวิ
Facebook ไลน์ หรือว่าเมลต่างๆนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะสมัครเข้ามาเนี่ยมันก็จะได้มาทันที หนึ่งพัน เหรียญนะคะ มันก็จะมีให้กดเช็คอิน มีอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถแบบดูได้เลย และก็จะมีตรงนี้ที่เป็นตัวกิจกรรมให้เราทำ หลังจากที่เราทำปุ๊บเราก็จะได้เหรียญนะคะ ทุกคน อ้ำจะเลือกทำเป็นตัวกิจกรรมนี้ก่อนนะคะ ถามตอบมันบอกว่าได้ ห้าร้อย เหรียญ อ้ำก็จะทำไปเร็วๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เสร็จสิ้นปุ๊บนะคะ นี่มันก็จะขึ้น get แบบนี้ อ้ำกด get ก็ได้มา ห้าร้อย เหรียญค่ะอ้ำก็จะกด
และ
login ด้วยนะคะ แค่เข้ามาทุกวัน อ้ำมากด login อ้ำก็ได้เหรียญนะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็ไวมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่าอ้ำใช้เวลาแค่ สามสิบ นาที อ้ำได้มา สองร้อย อันนี้อ้ำจะกดเข้ามากดไลค์แฟนเพจเขานะคะ
แฟน
ซึ่งมันได้เหรียญเยอะมากนี่ สองพัน เหรียญนะคะ อ้ำกดไลค์ปุ๊บก็ได้มา สองพัน เหรียญทันที กิจกรรมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าอ้ำก็สามารถอ่านข่าวได้ที่ตรงนี้ค่ะหน้าแรกนะคะ กดเข้ามาในข่าว อ้ำก็เลื่อนเลื่อนอ่านข่าวนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นตรงนี้ที่มันหมุนหมุนอยู่นะคะ ถ้าหมุนครบวงกลมปุ๊บเราก็จะได้เหรียญมาค่ะทุกคน ใช้เวลาแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ ก็ได้เหรียญมาง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นอ้ำก็เลยเออสามารถทำเวลาได้ สามสิบ นาทีเนี่ยได้มา สองร้อย บาทค่ะทุกคน คือมันไวมากแล้วก็ได้เยอะมากจริงๆค่ะ อ้ำก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เร็วๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เนี่ยก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนอ่านไปเรื่อยๆ ใครที่ชอบอ่านข่าวหรือว่าอ่านข่าวเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
อ้ำคิดว่าน่าจะชอบนะคะ เพราะว่านอกจากเราจะได้อ่านข่าวแล้วเรายังจะได้เงิน และอีกอย่างก็มีวิดีโอให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้เราสามารถกดดูวิดีโอมันก็สามารถได้เงินเหมือนกันค่ะทุกคนเนี่ยมันก็จะมีตัววงกลมตรงนี้หมุนเหมือนตอนที่เราอ่านข่าวค่ะ ใครไม่ชอบอ่านข่าวชอบดูวิดีโอก็สามารถมาดูตรงนี้ได้ แล้วมันก็จะมีคลิปแบบนี้ที่เหมือน TikTok เป๊ะเลยค่ะ แล้วก็สามารถมาดูได้เหมือนกัน อ้ำรีวิวแบบตรงไปตรงมานะคะ ทางแอปไม่ได้จ้างอ้ำนะคะค่ะ และอ้ำก็จะบอกว่าเนี่ยที่มันขึ้นตรงนี้นะคะ ทุกคนอย่าไปกดนะคะ เพราะว่ามันอาจจะแบบเออเป็นการพนันได้อะไรอย่างนี้ แล้วอ้ำก็ไม่ได้สนับสนุนการพนันทุกรูปแบบนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้ามันขึ้นมาว่าเออเราได้สร้อยฟรีแต่ว่าต้องเสียค่าจัดส่งอะไรเงี้ย คือก็ไม่ได้หมายความว่าฟรีหรอกค่ะทุกคน เพราะว่าเราก็จะต้องจ่ายค่าส่งสรุปคือมันก็ไม่ได้ฟรีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไตร่ตรองกันให้ดีก่อนที่จะกดอะไรนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จุดประสงค์ของอ้ำแค่จะพามาดูวิธีการอ่านข่าวหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆให้ได้เงินเท่านั้น พวกอื่นๆอ้ำไม่ได้แนะนำแล้วก็ทุกคนก็ไปตัดสินใจกันเอาเอง แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการแบบเออคลิก หรือว่าการเลือกทำอะไรต่างๆด้วยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าอยากดูเพิ่มเติมอ้ำจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้นะคะ